ชอบบรรยากาศเรียวๆอย่างนี้แหละ <laughs> อืม เจอแล้วเจอแล้ว ขออนุญาตถ่ายนะพี่
ได้ครับ
เอาให้ ชุดหนึ่งครับ
ครับผม
ขายยังไงครับพี่ชุด
มีชุดเล็กครับ5ชิ้น30 10ชิ้น50จ้ะ
เอา10 ชิ้นเลย
เอาเป็นหน้ารวมหรือเลือกหน้าดีครับ
หน้ารวมเลยครับ
ได้ครับ
ครับ
ข้างล่างเลยไม่ได้เขียนไว้ครับ
ถ่ายไปให้เพื่อนๆในเพจชม
ได้ครับ
คนชอบบรรยากาศเรียวๆอย่างนี้แหละ <laughs> อืม
เป็นหน้ารวมนะครับ
ครับผมหน้ารวมเลยครับ
ของเราจะเน้นแป้งเน้นไข่มากกว่าแป้ง
อืมเนาะมันน่ากินเนาะผมดูแล้วมันแบบ
ใช่ครับ
มันเต็มเลยอ่ะ
มีกุ้งหอยปลาหมึกปูอัดจ้ะ
เอารวมเลยใช่ไหม รวมเลย
เท่าไหร่จ้ะ30 50จ้ะ5ชิ้น30 10ชิ้น50จ้ะ ได้ครับ
อันนี้ขายทุกวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่ประจำอยู่ตรงนี้จ้ะ
ที่ประจำตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่าฝั่งอะไรครับมันมีฝั่งโน้นกับฝั่งนี้
ฝั่งนู้นมันเป็น ฝั่งนู้นจะเรียกว่าฝั่งโดมเพราะจะมีโดมใหญ่ใช่ครับ
ฝั่งโดม อ๋อ โอเค เพราะว่าเวลาเอาลงอ่ะมันจะมีคนถามอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
อ๋อผมอยู่หลังโรงแรมหรือไม่ก็โรงเรียนปัญญาภิวัฒน์แล้วเดินเข้ามา
อืม โหน่ากินมากเลยจัด เน้นๆเลยครับ อันนี้ได้กำไรอยู่ใช่ไหมพี่
ได้ครับแต่เราเน้นจำนวนขายเยอะ
<laughs> เออ สองเตานี่พอไหมครับเนี่ย
ถ้าจริงๆแล้วไม่ทันครับ
ทันทันไหม ไม่ทันนะ
ใช่ไม่ทันครับ
ก็ดูแล้วใช้เวลาพอสมควรนะ
ก็เราแคะเสร็จแล้วก็รอประมาณนาทีสองนาทีแล้วก็สูตรก็จะกรอบ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไปให้ลูกค้าแบบสูตรไม่กรอบอย่างเงี้ยมันก็เหนียว
ครับ อันนี้สูตรทำเองคิดเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม นี่ครับท่านผู้ชม
นี่ยังไม่กรอบชัด
น่ากินมากเลยครับท่านผู้ชม แน่นๆเลยครับ